มันเท่ากันนะแต่ว่าขอบมัน หรือว่ามันต้องกึ่ง
มันต้องมีสเปคมันแหละ
เพราะว่าไม่มีสเปคแล้วมันจะขายได้ไงนะ
อาจจะสเปคประเทศนอก เพราะรถเรามาจากนอกไง
ทำได้หมด ฝาครอบทำมิ่ง แงบนิ่งกิ๊บไม่มีอะไรเลย
นี่ไงสวยงามอยู่
สวยงามแต่มันมีฝานร่องนอนร่อง
แสนโล120,000 โล
นี่ไงเป็นร่อง
ตอนที่แล้วก็เป็นแล้วใช่ไหมเท่าที่ถอดออก
ขึ้นขอบแล้วเนี่ย
กินขอบ
เรียกว่าขึ้นขอบแล้ว
ในปั๊มน้ำ
นี่ไงตามหนัง
ไม่มีอะไรรั่วไหม มีรอยรั่วรอยซึมไหม
อืม
ถ้าจะเปลี่ยนยกชุดก็มีไทมิ่ง ปั๊ม แล้วก็ลูกรอก 3 ตัว นิ่งกิ๊บ
ก็คนทุกอย่างเลยเหรอ ใช่ไหมเนี่ย
นิดนึงแต่ไม่ได้ ไม่ดีอะไร
เนี่ยใส่เลย
ได้ได้ ขอเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนอย่าง
ได้ ได้อยู่มันคอนหน่อยนึง แต่คอนดึงเข้าดึงออกแต่ว่าขึ้นลง
เบิดบืนกันน้ำให้
มันไม่ได้โคนเนาะได้อยู่
คอน เนี่ยโยกเห็นไหมเนี่ย
มันก็ต้องโยกดิรถมันใช้งาน
แล้วก็ นิดนึงเดี๋ยวเราก็ต้องเช็คสภาพก่อนดีว่ามันจะพอโอเคประมาณไหน
ได้อยู่
เราก็ซื้อสแปร์มาไว้รอ เพราะว่าถ้ามันรั่วน้ำมันหายเนี่ยเราก็รู้ตัวแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยน แต่ถ้าไม่หายครบแสนโลอันนั้นเราค่อยเปลี่ยนออกนั่นเองก็ประหยัดงบไปได้อีก
3,000
ว่านี้มันไม่ ถ้ามันคอนนิดนึงนะมันไม่เสียหายมันไม่ได้เป็นเฟืองแบบนี้เนี่ย
อืม
ถ้ามันเป็นเฟืองแบบนี้นะคอนนิดนึงนะตกล่องเรียบร้อยไปหมด
หืม
เอาอะไรมา
หืม
เอาอะไรมา
นู
ใช่ว่าไม่ใช่เอาตัวเก่าให้นะ
ใช่ ตก